สวัสดีครับ รายการข่าวสดสายตรงจาก Voice of America ภาคภาษาไทย ออกอากาศทั้งภาพและเสียงจากกรุงวอชิงตันนะครับ วันนี้ศุกร์ที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามเวลาประเทศไทย มีผมรัตพลอ่อนสนิทและคุณเยี่ยมยุทธสุทธิชายาร่วมกันดำเนินรายการวันนี้ครับ หัวข้อข่าวที่น่าสนใจมีดังนี้ ไทยมีเอี่ยวกับสหรัฐและหลายประเทศผลักดันให้ฮามาสปล่อยตัวประกัน และกลุ่มฮามาสเผยพร้อมวางอาวุธหากจัดตั้งสถานภาพสองรัฐสำเร็จ รัฐมนตรีบลิงเคนของสหรัฐเริ่มการเยือนจีนด้วยคำขอให้ปฏิบัติต่อคนและธุรกิจอเมริกันอย่างเท่าเทียมกัน ขณะที่เมียนมานะครับวันนี้เราจะมาทำความรู้จักซอว์ชิตตูตัวละครสำคัญในพื้นที่ยุทธศาสตร์เมียวดี หลังข่าวเศรษฐกิจวันนี้นะครับมีเรื่องราวเกี่ยวข้องกับคุกสหรัฐนะครับที่แจกไพ่ที่มีหน้าเหยื่ออาชญากรรมหวังหาเบาะแสจากนักโทษ และเศรษฐกิจอเมริกันนั้นชะลอตัวในไตรมาสแรกของปี สองพันยี่สิบสี่ ท้ายรายการครับกังหันของเมืองรูชที่ฝรั่งเศสถล่มในกรุงปารีสไม่มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตทั้งหมดในรายการข่าวสดสายตรงวันนี้ครับ คุณผู้ชมครับข่าวแรกนะครับเกี่ยวข้องกับไทยและสหรัฐทุกคน ประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐและผู้นำโลกอื่นๆจาก สิบเจ็ด ประเทศรวมถึงไทยนะครับก็ได้เรียกร้องให้กลุ่มฮามาสนั้นยอมรับข้อเสนอหยุดยิงและปล่อยตัวประกันโดยทันทีนะครับอย่างไรก็ตามกลุ่มติดอาวุธนี้ปฏิเสธข้อเสนอดังกล่าวจากนานาชาติและบอกว่าจะไม่อ่อนข้อต่อแรงกดดันนะครับ แถลงการจากทำเนียบขาวของสหรัฐระบุว่าข้อเสนอของฮามาสที่ส่งไปยังแกนนำนั้น จะนำมาซึ่งการยุติการ ยุติการยิงกันที่ยาวนานและจะเกิดขึ้นโดยทันทีในกาซาโดยจะสามารถช่วยให้เกิดความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมเพิ่มมากขึ้นผ่านเข้าไปยังกาซาพร้อมทั้งจะนำไปสู่แนวทางที่เชื่อได้ว่าจะยุติความรุนแรงด้วยนะครับ แถลงการระบุด้วยว่าชาวกาซาจะสามารถกลับไปยังบ้านของพวกเขาและแผ่นดินของพวกเขา ด้วยการเตรียมตัวล่วงหน้าเพื่อที่จะให้เป็นไปตามเงื่อนไขด้านที่พักพิงและมนุษยธรรม นอกจากสหรัฐแล้วนะครับผู้นำของประเทศต่างๆนั้นยังมีจากไทยอาร์เจนตินาออสเตรียบราซิลบัลแกเรียแคนาดาโคลัมเบียเดนมาร์กฝรั่งเศสเยอรมนีฮังการีโปแลนด์โปรตุเกสโรมาเนียเซอร์เบียสเปนและอังกฤษนะครับ อย่างไรก็ตามฮามาสปฏิเสธข้อเสนอนี้นะครับโดยเงื่อนไขของการหยุดยิงนั้นประกอบด้วยการปล่อยตัวประกันที่เป็นสตรี และปล่อยชายชราและหญิงชราที่บาดเจ็บพร้อมทั้งตัวประกันที่ป่วยตามข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ระดับสูงของ ว่ามีสัญญาณบางอย่างที่ฮามาสยังไม่ได้ปัดตกข้อเสนอไปเสียทั้งหมดครับ รายงานข่าวหลายชิ้นระบุครับว่าฮามาสต้องการให้เกิดการหยุดยิงอย่างสมบูรณ์และอิสราเอลต้องถอนทหารออกจากกาซาทั้งหมดขณะที่ต้องให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมเพิ่มตลอดจนชาวกาซาที่เคยอยู่ทางตอนเหนือของพื้นที่จะต้องสามารถกลับไปยังถิ่นพำนักของตนได้ ฮามาสกล่าวนะครับว่าอิสราเอลไม่ให้อิสระต่อการเดินทางกลับที่พำนักเดิมของชาวกาซาขณะที่กองทัพเทลอาวีฟยังคงไม่ถอนทหารออกจากตอนกลางของบริเวณดังกล่าว แหล่งข่าวคนดังกล่าวบอกด้วยนะครับว่าข้อเสนอที่บอกไปยังฮามาสรวมถึงการเปิดทางให้ชาวกาซากลับไปอย่างไม่มีข้อจำกัดสู่เขตทางเหนือและยังมีเรื่องของเงื่อนไขของการทำงานของสหประชาชาติด้านที่พักพิงและความช่วยเหลืออื่นๆในช่วงสัปดาห์แรกๆหากเกิดการหยุดยิงนะครับ แถลงการจากทำเนียบขาวมีขึ้นหลังจากที่ฮามาสเปิดเผยคลิปในวันพุธที่แสดงให้เห็นว่าตัวประกันเชื้อสายอิสราเอลคนหนึ่งนะครับแล้วก็มีเชื้อสายอิสราเอลอเมริกันทั้งหมด คืออายุ ยี่สิบสี่ ปีนะครับชื่อเฮิร์สโกเบิร์กโพลินคนคนนี้ยังมีชีวิตอยู่ตามคลิปดังกล่าวนะครับ ทั้งนี้นะครับการบุกอิสราเอลของกลุ่มฮามาสในวันที่ เจ็ด ตุลาคมซึ่งกลุ่มนี้นะครับถูกระบุโดยสหรัฐว่าเป็นกลุ่มก่อการร้ายได้สังหารผู้คนไปประมาณ หนึ่งพันสองร้อย รายและจับตัวประกันไปราว สองร้อยห้าสิบ คนในวันดังกล่าวครับคุณยมยุทธ
ข่าวต่อไปยังอยู่ที่ปมอิสราเอลฮามาสอยู่นะครับและเป็นท่าทีที่สื่อนอกมองว่ามีนัยสำคัญจากกลุ่มฮามาสครั้งนี้มาจากผู้นำระดับสูงที่บอกกับผู้สื่อข่าว เอ พี ว่ายินดีที่จะสงบศึกกับอิสราเอลเป็นเวลา ห้า ปีหรือนานกว่านั้นรวมถึงวางอาวุธและแปรสภาพตัวเองให้มาเป็นพรรคการเมืองหากมีการจัดตั้งรัฐปาเลสไตน์ที่เป็นอิสระในพื้นที่ได้สำเร็จครับ คาลิลอัลเฮยาผู้นำระดับสูงของฮามาสให้สัมภาษณ์พิเศษพร้อมระบุจุดยืนดังกล่าวกับ เอ พี วันพุธขณะที่ความพยายามให้เกิดการหยุดยิงในกาซายังคงไม่คืบหน้าแม้จะมีการหารือมานานหลายเดือนแล้วโดยการพูดถึงการปลดอาวุธตนเองนั้นถือเป็นท่าทียินยอมที่มีนัยสำคัญมาจากกลุ่มติดอาวุธที่เคยประกาศคำมั่นว่าจะทำลายล้างอิสราเอลให้ได้ แต่แม้ฮามาสจะแสดงท่าทีใหม่นี้ออกมาก็ไม่น่าจะเป็นที่ยอมรับจากอิสราเอลนะครับโดยเฉพาะเมื่อรัฐบาลเทลอาวีฟเองก็ประกาศความมุ่งมั่นที่จะทำลายกลุ่มติดอาวุธนี้ที่ทำการโจมตีเข้าใส่ตนอย่างรุนแรงเมื่อ เจ็ด ตุลาคมปีที่แล้วครับซึ่งเป็นต้นตอของการทำสงครามกาซาที่กำลังดำเนินอยู่ ขณะที่นายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูยืนยันคัดค้านการจัดตั้งรัฐปาเลสไตน์บนผืนดินที่อิสราเอลยึดครองมาได้ในสงคราม หก วันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด อัลเฮยาซึ่งเป็นตัวแทนกลุ่มติดอาวุธนี้ระบุในการให้สัมภาษณ์ที่นครอิสตันบูลว่าฮามาสต้องการจะเข้าร่วมกับกลุ่ม Palestine Liberation Organization ซึ่งเป็นกลุ่มคู่แข่งเพื่อจะได้จัดตั้งรัฐบาลที่มีความเป็นปึกแผ่นของกาซาและเวสต์แบงก์ ผู้นำระดับสูงของฮามาสผู้นี้กล่าวด้วยว่าฮามาสจะยอมรับรัฐปาเลสไตน์ที่มีอธิปไตยสมบูรณ์ในเขตเวสต์แบงก์และฉนวนกาซาและการกลับคืนมาของผู้ลี้ภัยชาวปาเลสไตน์ตามมติสากลทั้งหลายและหากทั้งหมดนี้เกิดขึ้นก็จะมีการยุบฝ่ายการทหารของกลุ่มนี้ลง ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาฮามาสรักษาจุดยืนในประเด็นการจัดตั้งรัฐปาเลสไตน์เคียงข้างอิสราเอลให้อยู่ในจุดที่ไม่สนับสนุนหรือคัดค้านมากนักมาโดยตลอดครับคุณรัตพล แต่ฝ่ายการเมืองของกลุ่มนี้ก็ยังคงปฏิเสธตัวเลือกอื่นใดนอกจากการประกาศอิสรภาพของปาเลสไตน์อย่างเต็มรูปแบบบนแผ่นดินที่ทอดยาวตั้งแต่แม่น้ำจอร์แดนจนถึงทะเลเมดิเตอร์เรเนียนซึ่งรวมความถึงพื้นแผ่นดินของอิสราเอลในปัจจุบันด้วยครับ อย่างไรก็ดีอัลเฮยาไม่ได้ระบุว่าการที่ยอมรับสถานภาพสองรัฐหรือ two state solution จะนำไปสู่การสิ้นสุดของความขัดแย้งระหว่างปาเลสไตน์และอิสราเอลหรือหมายถึงการพักยกให้นำไปสู่เป้าหมายของของกลุ่มในการทำลายอิสราเอลอยู่ดี ทั้งนี้ยังไม่มีปฏิกิริยาใดๆเกี่ยวกับเรื่องนี้จากทั้งอิสราเอลและ Palestine Authority ซึ่งเป็นหน่วยบริหารราชการที่ได้รับการยอมรับในระดับสากลว่าทำหน้าที่เป็นรัฐบาลให้ชาวปาเลสไตน์ก่อนกลุ่มฮามาสจะขับกลุ่มนี้ออกไปจากกาซาในปี สองพันเจ็ด จนเหลือเพียงหน้าที่บริหารพื้นที่เขตเวสต์แบงก์ที่ควบคุมโดยอิสราเอลเท่านั้นครับคุณรัตพล
ครับ อีกด้านหนึ่งนะครับ คุณเยี่ยมยุทธ
ครับ
มีรายงานเกี่ยวข้องกับการเยือนจีนของรัฐมนตรีบลิงเคนของสหรัฐใช่ไหมครับ
ใช่ครับแอนโทนีบลิงเคนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐเรียกร้องให้กรุงปักกิ่งดำเนินการให้กฎเกณฑ์ต่างๆที่มีผลต่อชาวอเมริกันและธุรกิจอเมริกันในจีนนั้นมีความเท่าเทียมและความเป็นธรรม หลังเสร็จสิ้นการพบปะกับเจ้าหน้าที่รัฐบาลจีนในนครเซี่ยงไฮ้ซึ่งเป็นศูนย์กลางทางการเงินของประเทศและที่ตั้งของบริษัทอเมริกันกว่า หนึ่งพัน แห่งบลิงเคนเดินทางต่อไปยังกรุงปักกิ่งทันทีในวันพฤหัสบดี ด้านแมทธิวมิลเลอร์โฆษกกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐเปิดเผยว่าในการหารือกับเฉินจีหนิงเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์เซี่ยงไฮ้นั้นบลิงเคนได้ใช้เวลาพูดคุยเกี่ยวกับการทำให้มั่นใจว่าบริษัทอเมริกันทั้งหลายจะได้รับการปฏิบัติจากทางการจีนอย่างเป็นธรรม มิลเลอร์กล่าวว่าในการแลกเปลี่ยนหารืออย่างสร้างสรรค์และตรงไปตรงมารัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐได้ยกประเด็นความกังวลเกี่ยวกับนโยบายการค้าของสาธารณรัฐประชาชนจีนและแนวปฏิบัติทางเศรษฐกิจที่ไม่เกี่ยวข้องกับด้านการตลาด และได้เน้นย้ำว่าสหรัฐสนใจในการแข่งขันทางเศรษฐกิจที่สมน้ำสมเนื้อกับจีนและโอกาสที่เท่าเทียมกันสำหรับพนักงานและบริษัทของสหรัฐในจีน ก่อนหน้านี้ในวันเดียวกันหวังเหวินปินโฆษกกระทรวงการต่างประเทศจีนบอกกับผู้สื่อข่าวว่ารัฐบาลกรุงปักกิ่งดำเนินงานด้านความร่วมมือทางเศรษฐกิจและการค้าตามหลักการของตลาดเสมอมา ทั้งนี้ประเด็นการได้ดุลการค้ามูลค่าหลายหมื่นล้านดอลลาร์และคำกล่าวหาเกี่ยวกับการขโมยทรัพย์สินทางปัญญารวมถึงประเด็นอื่นๆที่ถูกมองว่าเป็นการเลือกปฏิบัติของจีนต่อธุรกิจอเมริกันคือปมแห่งความไม่ลงรอยกันระหว่างสองมหาอำนาจมานานแล้ว และในวันพฤหัสบดีเช่นกันครับรัฐมนตรีว่าการต่างประเทศสหรัฐได้พบกับผู้นำภาคธุรกิจจากหอการค้าอเมริกันในเซี่ยงไฮ้และพูดคุยเกี่ยวกับวิธีแก้ไขปัญหาด้านการค้าต่างๆที่ค้างคาระหว่างสองประเทศ ขณะที่กรุงวอชิงตันและกรุงปักกิ่งยังคงเห็นต่างกันอย่างมากในหลายเรื่องบลิงเคนตัดสินใจเยือนจีนอีกครั้งในสัปดาห์นี้ด้วยเป้าหมายมุ่งเน้นที่จะมีปฏิสัมพันธ์โดยตรงกับจีนเพื่อแก้ไขปัญหาหลักๆที่กระทบประชาชนของทั้งสองประเทศและของทั่วโลก โดยนักวิเคราะห์กล่าวว่าการเยือนจีนของบลิงเคนจะเป็นช่วงที่มีการหยิบยกประเด็นโต้แย้งต่างๆมากมายขึ้นมาพูดคุยครับพร้อมๆกับการรักษาพลวัตของยุทธวิธีการสร้างบรรยากาศระหว่างสองประเทศให้อบอุ่นไว้หลังมีการพบกันแบบซึ่งหน้าระหว่างประธานาธิบดีโจไบเดนและประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว อาลีวีนนักวิจัยอาวุโสและที่ปรึกษาของ International Crisis Group ให้ความเห็นกับ วี โอ เอ ภาคภาษาจีนกลางทางอีเมลระบุว่าความสัมพันธ์ระหว่างจีนและสหรัฐยังเดินหน้าขยายตัวในแบบที่มีการแข่งขันอย่างต่อเนื่องทั้งทางด้านการทหารเทคโนโลยีและการทูตแต่การขยายตัวก็เป็นไปในแบบที่พอจะคาดการณ์และควบคุมได้กว่าปีก่อนเนื่องจากทั้งสองประเทศยังคงมุ่งมั่นในการดำเนินการทางการทูตขั้นสูงอยู่ อีกด้านครับเดนิสวิลเดอร์นักวิชาการอาวุโสของ Initiative for ยู เอส China Dialogue on Global Issues แห่งมหาวิทยาลัยจอร์จทาวน์บอกกับ วี โอ เอ ภาคภาษาจีนกลางว่าเขายังคงมองโลกในแง่ร้ายอยู่อย่างมากเกี่ยวกับการเยือนครั้งนี้สีจิ้นผิงมุ่งมั่นที่จะช่วยเพื่อนสนิทของตนซึ่งหมายถึงประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียและจะไม่ยอมตอบรับคำร้องขอใดๆของอเมริกาเลย รายงานข่าวระบุว่าบลิงเคนมีกำหนดพบกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงที่กรุงปักกิ่งในช่วงบ่ายวันศุกร์ขณะที่กระทรวงการต่างประเทศสหรัฐระบุว่าบลิงเคนจะมีแถลงข่าวที่กรุงปักกิ่งก่อนเดินทางกลับกรุงวอชิงตันครับ
ครับและมาที่เมียนมากันบ้างนะครับสำนักข่าวรอยเตอร์สนะครับก็ได้ออกรายงานเมื่อวันพฤหัสบดีนะครับเกี่ยวกับพันเอกซอว์ชิตตูนะครับซึ่งเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญนะครับแล้วก็แสดงท่าทีคลุมเครือต่อความสัมพันธ์กับรัฐบาลเมียนมาจุดยืนดังกล่าวนะครับก็เลยทำให้เขานั้นมีอิทธิพลต่ออนาคตของเมียวดีที่ตอนนี้มีการต่อสู้กันเชิงยุทธศาสตร์ใกล้ชายแดนไทยนะครับ บทความชิ้นนี้ระบุถึงบทบาทของเขาต่อการแย่งชิงอำนาจเหนือเมืองเมียวดีที่เป็นจุดการค้าหลักที่ชายแดนไทยเมียนมาซึ่งมีเงินทุนหมุนเวียนราว หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์หรือว่า สามหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทต่อปีนะครับ เขาเป็นผู้นำกองกำลังแห่งชาติกะเหรี่ยง Karen National Army หรือ เค เอ็น เอ ที่อยู่มานานฝั่งตรงข้ามชายแดนไทย และในช่วงที่ผ่านมาพื้นที่นี้เป็นสมรภูมิอันดุเดือด ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นก็ได้สะท้อนให้เห็นถึงแรงส่ง ที่มีสำหรับฝ่ายตรงข้ามรัฐบาลที่มีมากขึ้นนะครับ ซอชิตูเคยมีความสัมพันธ์อันดีกับกองทัพรัฐบาล และได้รับการชื่นชมจากพลเอกอาวุโสมินอองไลน์ผู้นำเมียนมาว่ามีผลงานการทำงานด้านทหารดีเยี่ยมเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง อย่างไรก็ตามพันเอกผู้นี้ถูกมาตรการลงโทษจากอังกฤษในข้อหาละเมิดสิทธิมนุษยชนขั้นรุนแรง และนักวิเคราะห์กล่าวว่าเขาได้พัวพันกับขบวนการต้มตุ๋นบริเวณชายแดนที่ดำเนินการโดยเครือข่ายอาชญากรรมจีนนะครับ ทั้งนี้ซอชิตูและโฆษกของทหารเมียนมานั้นไม่ได้รับโทรศัพท์จากรอยเตอร์ที่ติดต่อไปเพื่อขอความเห็นในเรื่องนี้นะครับ เมื่อต้นเดือนเมษายนฝ่ายทหารของกองทัพเมียนมาเสียเปรียบต่อฝ่ายสหภาพแห่งกะเหรี่ยง Karen National Union หรือ เค เอ็น ยู ต่อมาซอชิตูซึ่งเคยสวามิภักดิ์ต่อกองทัพรัฐบาลประกาศว่ากลุ่มติดอาวุธ เค เอ็น เอ ที่เขาเป็นหัวหน้าจะเลิกรับเงินเดือนและเลิกขอส่วนแบ่งการสนับสนุนจากกองทัพเมียนมาเป็นผลให้ เค เอ็น เอ นิ่งเฉยเมื่อฝ่ายรัฐบาลเพลี่ยงพล้ำในเมียวดีนะครับเขาบอกต่อสื่อเมื่อต้นปีว่าเราไม่ต้องการสู้รบกับคนกะเหรี่ยงด้วยกันเอง เมื่อฝ่ายรัฐบาลไม่ได้รับการสนับสนุนจาก เค เอ็น เอ ทั้งด้านกลยุทธ์และการขนส่งในพื้นที่การโต้กลับฝ่ายตรงข้ามจึงลำบากมากยิ่งขึ้นตามข้อมูลของสถาบัน ยู เอส Institute of Peace หรือว่า ยู เอส ไอ พี ที่เพิ่งออกรายงานมาในสัปดาห์นี้นะครับคุณผู้ชม สถาบันดังกล่าวนั้นประเมินว่า เค เอ็น เอ นั้นมีกำลังพลราว แปดพัน คน และในขณะที่สงครามกลางเมืองแผ่ขยายไปในเมียนมา เมื่อฝ่ายรัฐบาลนั้นเสียพื้นที่ควบคุมในอีกหลายแห่งของประเทศ รอยเตอร์สก็รายงานครับว่า เค เอ็น เอ ของซอชิตตูไม่ได้ออกมาสนับสนุนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอย่างสุดกำลัง แน่นอนว่าเขาไม่ได้สวามิภักดิ์แบบเดิมต่อรัฐบาลมินอองไลน์แต่เขาก็ไม่ได้ประกาศเป็นแนวร่วมอันเหนียวแน่นเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับกลุ่มต่อต้านรัฐบาลอื่นๆ จุดยืนของเขากำลังเป็นที่จับตามากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อรัฐบาลเมียนมาเริ่มมีอาวุธใช้เพิ่มมากขึ้น และโต้กลับฝ่ายตรงข้ามในเมียวดี จนฝ่าย เค เอ็น ยู ต้องถอยร่นไปเป็นการชั่วคราวนะครับโฆษกของ เค เอ็น ยู ซอตอนีบอกกับรอยเตอร์ว่าฝ่ายของตนถอยร่นมาจากพื้นที่ราว สิบสอง กิโลเมตร สตอนนี้โฆษกผู้นี้นะครับบอกด้วยว่าการสนับสนุนที่มาจาก เค เอ็น เอ ของซอชิตตูมีส่วนช่วยกองทัพในการโต้กลับครั้งล่าสุด รอยเตอร์สรายงานโดยอ้างชาวบ้านสองรายที่ไม่ประสงค์จะออกนามว่าเมื่อวันพฤหัสบดีทหารกลุ่มเล็กๆของ เค เอ็น เอ แล่นผ่านเมียวดีและมีประชากรบริเวณนั้นราว สองแสน คนซึ่งสถานการณ์โดยทั่วไปนั้นสงบเรียบร้อยดีนะครับ ชาวบ้านรายหนึ่งที่อายุ สี่สิบสอง ปีกล่าวว่าเมืองนั้นมีความปกติและสำนักงานของรัฐก็เปิดทำการ กลุ่มติดอาวุธของซอชิตูแยกตัวออกมา ราวปี สองพันสิบ จากกองกำลัง Karen National Liberation Army หรือ เค เอ็น แอล เอ ซึ่งเป็นปีกด้านกลาโหมของ เค เอ็น ยู และมาร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหล่กับรัฐบาลของ กองทัพรัฐบาลของเมียนมาในการต่อสู้กับกองทัพกลุ่มชาติพันธุ์กะเหรี่ยงนะครับ ในปี สองพันสิบเจ็ด ซอชิตูก็เริ่มมีส่วนกับโครงการทางธุรกิจคุณผู้ชม คือไปเกี่ยวพันกับโครงการก่อสร้างชเวโกโก ซึ่งถูกขนานนามว่าเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษตามแนวชายแดนไทยเมียนมา พื้นที่ดังกล่าวนะครับกลายมาเป็นจุดสำคัญของอาชญากรรมข้ามชาติและการพนัน โดยได้รับการสนับสนุนโดยแก๊งของชาวจีน ทำรายได้นะครับให้กับ เค เอ็น เอ ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ล้านดอลลาร์ต่อปี ตามการประเมินของนักวิเคราะห์ และสถาบัน ยู เอส ไอ พี ก็ชี้นะครับว่าในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมานั้น ทางการจีนก็ปราบปรามเครือข่ายขบวนการต้มตุ๋นในพื้นที่ชายแดนจีนเมียนมา จนบางกลุ่มนั้นย้ายเข้ามาใกล้พื้นที่ไทยนะครับ แล้วก็บางส่วนนั้นอยู่ในเขตที่อยู่ภายใต้การปกครองหรือว่าอำนาจของกลุ่มซอชิตตูนั่นเองครับคุณผู้ชม ผู้ฟังกำลังอยู่ในรายการข่าวสดสายตรงจาก Voice of America ภาคภาษาไทยนะครับ เรารายงานสดจากกรุงวอชิงตันนะครับ สามารถติดตามเราตามช่องทางต่างๆนะครับ ทั้งเว็บไซต์ วี โอ เอ ไทย ดอท คอม และชม live stream ของเราที่ตอนนี้ออกทาง Facebook และ YouTube นอกจากนั้นยังดูภาพข่าวต่างๆนะครับ ได้จาก ไอ จี และแพลตฟอร์ม X รวมทั้งฟังรายการของเราบน Spotify วี โอ เอ ไทยครับ ครับวันนี้นะครับมีข่าวภายในประเทศสหรัฐด้วยนะฮะ
ครับ
คือเป็นเรื่องของทัณฑสถานในอเมริกานะหรือว่าคุกนั่นแหละครับมีมาตรการหนึ่งน่าสนใจมากคุณเยี่ยมยุทธคือเขาแจกไพ่คือสำหรับไพ่ป๊อกเนี่ยให้กับนักโทษเพื่อให้เล่นคลายเหงานะครับเป็นกิจกรรมยามว่างแต่ว่าหน้าไพ่นะฮะถ้าเปิดขึ้นมาเนี่ย
ครับ
นอกจากจะเป็นตัวเลขแล้วเนี่ยลายตรงกลางเนี่ยปรากฏว่าเป็นลายของเหยื่ออาชญากรรมที่ตอนนี้คดียังปิดไม่ลงภาษาอังกฤษเรียกว่า cold case ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นและความหวังที่เขาใช้กิมมิคหรือการรณรงค์นี้เนี่ยเพื่ออะไรนะครับคุณเยี่ยมยุทธนำรายงานของ The New York Times มาเสนอครับ
ครับอย่างที่คุณรัฐพลได้เกริ่นไปเมื่อสักครู่ครับเรื่องนี้จริงๆก็เคยเกิดขึ้นแล้วแต่ว่าล่าสุดครับเกิดขึ้นที่ทัณฑสถานตอนใต้ของรัฐมิสซิสซิปปีครับที่จะแจกจ่ายไพ่สำรับ สองพันห้าร้อย ชุดให้กับนักโทษนะครับได้เล่นกันแต่ว่ามีการใส่ลวดลายของหน้าตาและรายละเอียดของเหยื่ออาชญากรรมเพื่อหวังว่าจะได้เบาะแสจากคนข้างในคุกครับ อย่างที่ท่านเห็นนะครับหากได้ชมรายการสดอยู่ณขณะนี้ใบหน้าที่ปรากฏบนหน้าไพ่ทั้งห้าสิบสองใบครับไม่ว่าจะเป็นตัวเลขหรือว่าแจ็คแหม่มคิงเอนะครับ ก็ถูกแทนที่ด้วยโฉมหน้าของผู้เสียชีวิตหรือหายตัวไปโดยไม่สามารถจับตัวคนร้ายได้เป็นเวลานานหลายปีจนเป็นคดีที่เขาเรียกว่าปิดไม่ลงหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า cold case ครับ ไพ่เหล่านี้ถูกแจกจ่ายโดยองค์กรไม่แสวงหากำไรที่ชื่อว่า Mississippi Coast Crime Stoppers ที่ทำหน้าที่ช่วยหาข้อมูลเพื่อปิดคดีที่ปิดไม่ลงเหล่านี้ให้กับตำรวจ โดยไพ่จำนวน สองพันห้าร้อย สำรับนั้นมีต้นทุนการจัดทำอยู่ที่ หกพัน ดอลลาร์ หรือว่าราวๆ สองหมื่นสองพัน สองหมื่นสองพัน บาทนะครับ
น่าจะหลักแสนนะ
สองแสนสองหมื่นบาทครับตกศูนย์ไปตัวหนึ่งครับขออภัยครับ
ครับ ครับ
เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อกลางเดือนเมษายนนี้แล้วก็ได้รับการสนับสนุนเงินโดยองค์กร Season Justice ที่มุ่งช่วยเหลือหน่วยงานและญาติในการปิดคดีนะครับลอรี่แมสซี่ประธานบริหารองค์กร Mississippi Coast Crime Stopper กล่าวว่าคดีเหล่านี้จมอยู่ที่โต๊ะพนักงานสอบสวนเรารู้สึกว่ามีหนึ่งเบาะแสก็ยังดีกว่าที่ไม่มีเบาะแสอะไรเลย ในทางรายละเอียดไพ่นะครับจะมีใบหน้าและชื่อของเหยื่อรวมถึงวันที่สูญหายหรือเสียชีวิตพฤติการที่นำมาสู่เหตุการณ์ดังกล่าวและวิธีติดต่อองค์กรเพื่อให้เบาะแสครับอย่างในหน้าไพ่หลายหน้าก็จะเป็นเรื่องของ เหตุการณ์ก่อนที่เหยื่อจะถูกฆาตกรรมหรือว่าหายตัวไปเขาอยู่ที่ไหนในวันไหนและถูกทำให้เสียชีวิตอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับรวมถึงเบอร์โทรศัพท์ให้ติดต่อองค์กรเพื่อให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ทั้งนี้ครับอย่างที่ผมกล่าวไปในช่วงต้นการใช้ไพ่เป็นสื่อกลางเพื่อหาข้อมูลทางคดีนั้นเคยเกิดขึ้นในอดีตแล้วครับเช่นในทัณฑสถานรัฐอินเดียนาที่ขายไพ่ลักษณะดังกล่าวให้กับผู้ต้องขัง หรือในรัฐมินนิโซตาเมื่อปี สองพันแปด ที่กระจายไพ่พร้อมใบหน้าเหยื่ออาชญากรให้หน่วยงานในท้องที่เช่นเดียวกันกับรัฐคอนเนคติคัตครับที่จัดทำไพ่แบบนี้มาแล้วห้ารุ่นเลยนะครับ ทั้งนี้แมสซี่ไม่คาดหวังว่าไพ่นั้นจะทำไปนำไปสู่การปิดคดีได้แบบมหาศาลนะครับแต่หากมีการไขคดีได้แม้แต่เพียงคดีเดียวสำหรับญาตินั้นก็ถือว่าคุ้มค่าทีเดียวเชียว สื่อนิวยอร์กไทม์รายงานว่าไพ่เหล่านี้ครับนำไปสู่การปิดคดีฆาตกรรมได้แล้วจริงๆสองรายครับคุณรัฐพล หลังจากเจ้าหน้าที่รัฐฟลอริดาได้เบาะแสเพิ่มเติมจากการแจกจ่ายไพ่อย่างนี้ครับจำนวน หนึ่งแสน สำรับในเรือนจำรัฐฟลอริดาในปี สองพันเจ็ด ครับ ไรอันแบ็กมานผู้ก่อตั้งและประธานบริหารของโครงการ Project Cold Case ซึ่งเป็นองค์กรช่วยเหลือญาติเหยื่ออาชญากรรม ซึ่งก็เป็นองค์กรที่แจกจ่ายไพ่ในลักษณะนี้เช่นเดียวกันนะครับ เขากล่าวว่าอุปสรรคหนึ่งที่ทำให้ภาครัฐหรือภาคประชาชนตัดสินใจไม่ใช้ไพ่เหล่านี้ คือต้นทุนที่หลายฝ่ายคิดว่ามีราคาสูงแล้วก็ไม่คุ้มค่าพอที่จะทำนะครับเมื่อเทียบกับผลที่จะได้รับ แต่เขาบอกว่าหากว่าลองคิดในมุมของญาติเหยื่อที่ได้รับความสูญเสียเนี่ยการไขคดีได้เนี่ยสำหรับญาติเหยื่อก็คงจะรู้สึกว่า ไม่ได้เป็นเรื่องที่ไม่คุ้มค่าอะไรนะครับ โจเซฟ เจียคาโลนศาสตราจารย์วุฒิคุณจากวิทยาลัยด้านความยุติธรรมทางอาญาจอห์นเจคอลเลจและอดีตผู้บัญชาการหน่วยคดีที่ปิดไม่ลงในสำนักงานตำรวจนิวยอร์กกล่าวว่าหลักการเบื้องหลังของไพ่เหล่านี้ก็คือการแจกจ่ายไพ่ให้นักโทษนะครับเพื่อหวังว่าใครสักคนที่เห็นและมีเบาะแสเนี่ยจะออกมาให้ข้อมูลเพื่อหวังว่าจะได้รับการลดหย่อนผ่อนโทษ ซึ่งในประเด็นนี้เคเมล่าฮิวจ์ผู้อำนวยการศูนย์วิเคราะห์คดีที่ปิดไม่ลงมหาวิทยาลัยเซนต์โรสรัฐนิวยอร์กก็มองว่าเป็นดาบสองคมนะครับเพราะว่าอาจจะสร้างปัญหาในแง่ที่ว่านักโทษเนี่ยอาจจะให้ข้อมูลที่ไม่ถูกต้องนะครับเพื่อแลกกับการได้รับการดูแลที่ดีขึ้นหรือว่าได้รับโทษน้อยลง จึงต้องมีการตรวจทานเบาะแสเหล่านี้ให้ดี และนอกจากการแจกจ่ายตามเรือนจำนะครับแบ็กแมนจากโปรเจกต์ Cold Case เล่าว่าตัวเขาได้แจกจ่ายไพ่เหล่านี้ให้กับสถานพินิจและธุรกิจอื่นที่ร้องขอเข้ามาด้วย และเขาทิ้งท้ายนะครับว่านอกจากการเป็นสื่อกลางในการตามหาเบาะแสแล้วเนี่ยไพ่เหล่านี้ยังเป็นสิ่งที่เล่าเรื่องราวของผู้ที่จากไปได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ
ครับน่าสนใจนะถือว่าเป็นเรื่องใหม่สำหรับเราไม่ค่อยเคยเห็นแต่พอมาอ่านบทความนี้ของ
ครับ
New York Times เนี่ยก็ได้รู้ว่าเขาเคยใช้มาตรการเหล่านี้นะและถึงแม้ว่าจะใช้จำนวนมากแล้วผลที่ได้เนี่ยเท่าที่ได้อย่างฟลอริดามีสองเคสที่จากที่หาทางออกไม่ได้เนี่ยในสุดก็จบคดีได้เนี่ยอย่างน้อยก็ยังเป็นข่าวดีนะสำหรับญาติของผู้สูญเสียนะครับครับตอนนี้นะครับมาดู ข่าวเศรษฐกิจกันบ้างนะคุณผู้ชม
ครับ
วันนี้นะครับตลาดหุ้นนิวยอร์กแดงอีกแล้วนะครับเจอแรงเทขายหนักเลยครับดาวโจนส์นั้นติดลบ สามร้อยเจ็ดสิบห้าจุดหนึ่งสอง จุดมาอยู่ที่ สามหมื่นแปดพันแปดสิบห้าจุดแปดศูนย์ นะครับ เอส แอนด์ พี ลดลง ยี่สิบสามจุดสองศูนย์ จุดมาอยู่ที่ ห้าพัน กับอีก สี่สิบแปดจุดสี่สาม ขณะที่ NASDAQ ลบ หนึ่งร้อยจุดเก้าเก้า จุดมาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยสิบเอ็ดจุดเจ็ดหก ราคาทองคำเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ มาอยู่ที่ สองพันสามร้อยสี่สิบสี่จุดสองศูนย์ ดอลลาร์ต่อออนซ์ และอัตราแลกเปลี่ยนนะครับ หนึ่ง ดอลลาร์แลกได้ สามสิบเจ็ดบาทจุดศูนย์สี่ สตางค์นะครับ เป็นยังไงบ้างคุณเยี่ยมยุทธเศรษฐกิจอเมริกา
ครับล่าสุดนี้ก็มีรายงานข่าวจากรอยเตอร์นะครับว่าเศรษฐกิจของสหรัฐขยายตัวในอัตราที่ชะลอตัวมากที่สุดในรอบเกือบสองปีระหว่างเดือนมกราคมและเดือนมีนาคมที่ผ่านมาของปีนี้ด้วยการนำเข้าที่พุ่งสูงขึ้นนั้นเพื่อรองรับความต้องการและการใช้จ่ายของผู้บริโภคส่งผลให้ภาวะขาดดุลการค้าของสหรัฐนั้นเพิ่มขึ้นขณะที่เงินเฟ้อซึ่งปรับเพิ่มก็ยิ่งตอกย้ำการคาดการณ์ว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดจะไม่ปรับลดดอกเบี้ยภายในเดือนกันยายนนี้แน่ๆแล้วครับ กระทรวงพาณิชย์สหรัฐรายงานตัวเลขเศรษฐกิจไตรมาสแรกของปีนี้ในวันพฤหัสบดี โดยเผยให้เห็นถึงการชะลอตัวของการขยายตัวของ จี ดี พี ที่สะท้อนภาพธุรกิจที่ค่อยๆ ลดการสั่งสมสินค้าคงคลัง และการเปลี่ยนแปลงในแผนการค่าใช้จ่ายของรัฐบาล โอลูโซโนล่าหัวหน้างานด้านวิจัยทางเศรษฐกิจของบริษัทฟิชให้ความเห็นว่ารายงานล่าสุดนี้ส่งสัญญาณที่ขัดแย้งกันเองออกมา และระบุว่าถ้าการขยายตัวของเศรษฐกิจจะค่อยๆชะลอตัวลงอย่างช้าๆ แต่เงินเฟ้อกลับพุ่งขึ้นมาอย่างแรกอีกครั้งในทางที่ทิศทางที่ผิดนะครับ ความคาดหวังว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยในปี สองพันยี่สิบสี่ ยิ่งดูไกลความเป็นจริงออกไปเรื่อยๆ ข้อมูลจากกระทรวงพาณิชย์แสดงให้เห็นว่าผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศหรือว่า จี ดี พี ของสหรัฐนั้นขยายตัว หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสล่าสุด โดยได้อานิสงส์จากการใช้จ่ายของผู้บริโภค อย่างไรก็ตามอัตราการขยายตัวนี้ต่ำกว่าค่ามัธยฐานที่รอยเตอร์สำรวจจากการสอบถามนักเศรษฐศาสตร์ซึ่งอยู่ที่ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบสาม เศรษฐกิจสหรัฐเติบโต สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ และโดยไตรมาสแรกของปีนี้อัตราเงินเฟ้อพื้นฐานสหรัฐนั้น หรือดัชนี Personal Consumption Expenditure ที่ไม่คิดรวมพลังงานและอาหารนะครับ พุ่งขึ้น สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เทียบกับ สองจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสก่อนหน้า นี้ระบบธนาคารกลางสหรัฐคงระดับดอกเบี้ยอ้างอิงไว้ในช่วง ห้าจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมของปีที่แล้ว หลังปรับขึ้นมารวมกันถึง ห้าร้อยยี่สิบห้า จุดหรือ ห้าจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นับตั้งแต่เดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบสอง เป็นต้นมาครับ
ครับขอบคุณมากครับคุณเยี่ยมยุทธครับและข่าวปิดวันนี้นะครับไม่ทราบว่าคุณผู้ชมนั้นยังเดินทางท่องเที่ยวอยู่หรือว่ากลับมาแล้วนะครับคนที่อยู่ฝรั่งเศสนะฮะมีข่าวน่าสนใจนะพิกัดที่หลายคนต้องไปเช็คอินที่กรุงปารีสก็คือมูแรงรูชนะครับหรือว่าเจ้าสถานที่ที่มีสัญลักษณ์เป็นกังหันลมสีแดงนะครับเป็นสถานที่แสดงของคณะคาบาเร่ดังนะครับและอยู่มายาวนานปรากฏว่าตัวใบกังหันคุณผู้ชมของมูแรงรูชนะครับ ถล่มลงมานะครับ หลังจากโชว์แต่ว่าไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้นะครับเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นก่อนตีสองไม่นานตามเวลาของกรุงปารีสหลังโชว์รอบสุดท้ายจบลงนะครับผู้อำนวยการของมูแลงรูชนะครับบอกกับสื่อฝรั่งเศสว่าสาเหตุของการถล่มของกังหันเนี่ยเกิดขึ้นเพราะปัญหาทางเทคนิคนะครับและบอกด้วยว่าแม้จะเกิดปัญหา the show must go on ก็คือว่ายังไงโชว์ก็ต้องดำเนินต่อไปนะครับด้านนายกเทศมนตรีของเขต เชื่อมต่อของบุคคลที่สูญหายได้กับ คดีต่างๆแล้วก็ผู้ก่อเหตุอันนี้น่าสนใจว่าเขาก็ให้ความหวังนะว่าคนที่อยู่ในคุกเนี่ยอาอาจจะมีคนที่รู้เบาะแสของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตนะฮะ เป็นวิธีการประชาสัมพันธ์ที่ผมว่าเออใหม่สำหรับผมนะครับ
ถ้าเป็นที่เมืองไทยก็จะส่วนมากจะเป็น
ค่ะ